คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกชายฝั่งอียิปต์กันต่อนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุสะเทือนขวัญในทะเลแดง เมื่อเรือดำน้ำนักท่องเที่ยว ประสบเหตุอับปางเมื่อช่วงสายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 6 คนเลยนะคุณวินิษฐา
มีท่าทีจากสถานกงสุลรัสเซีย เพราะว่าบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมีบนเรือเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียซะส่วนใหญ่มีถึง 45 คน ทางการท้องถิ่นอียิปต์เองก็ระบุว่าตอนนี้ไม่ได้มีผู้โดยสารหรือว่าลูกเรือตกค้างอยู่แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้จะมีภาพของเจ้าหน้าที่อียิปต์ที่ส่งเรือออกไปปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในทะเลแดง อยู่นอกชายฝั่งเมืองตากอากาศฮูกาดาหลังเกิดเหตุเรือดำน้ำท่องเที่ยวอับปางลงนะคะ ทางการท้องถิ่นเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีชาวรัสเซียเสียชีวิต 6 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 2 คน เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเหลือชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวออกมาได้ 39 คน และไม่มีผู้โดยสารหรือลูกเรือตกค้างอยู่แล้วหาเจอครบทั้งหมดแล้วนะคะ สถานกงสุลรัสเซียประจำเมืองฮูกาดาเปิดเผยว่าเรือดำน้ำลำนี้มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียอยู่บนเรือ 45 คนไม่รวมลูกเรือ และประสบเหตุชนห่างฝั่งออกไป 1 กิโลเมตร เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันพฤหัสบดี ขณะที่ผู้รอดชีวิตถึง 4 คนด้วยกันที่อาการหนักต้องเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุสะเทือนขวัญครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในทะเลแดงนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากคนทั่วโลก เพราะว่ามีทรัพยากรทางทะเลที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นปะการัง หรือว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลต่างๆ และยังเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในอียิปต์ซึ่งก็เป็นรายได้หลักของอียิปต์เอง โดยมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนี่แหละเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่นิยมมาที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นภาพของเรือดำน้ำท่องเที่ยวลำเกิดเหตุชื่อเรือซินแบดค่ะ ภาพนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี 2022 ก็จะเห็นลักษณะตัวเรือด้านบนเขาก็จะมีช่องเปิดเหมือนเรือดำน้ำทหาร แต่ว่านี้เป็นเรือดำน้ำท่องเที่ยว ขีดความสามารถอาจจะไม่มากเท่า คนก็ปีนลงไปได้นะคะ เป็นช่องแบบนี้ ซึ่งตัวเรือดำน้ำเนี่ยจะนำนักท่องเที่ยวลงไปชมปะการัง หรือว่าความสวยงามใต้ทะเลต่างๆ ผ่านกระจกหน้าต่างทรงกลม รอบตัวเรือมีกระจกติดอยู่แทบจะทั้งหมดทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปชมความงามของโลกใต้ทะเลได้แบบไม่ต้องเสียเวลาเรียนดำน้ำลึก หรือว่าเรียนการใช้อุปกรณ์ต่างๆ โดยบนเว็บไซต์ของบริษัทระบุเอาไว้ว่าตัวเรือนำนักท่องเที่ยวลงไปได้ที่ความลึกสูงสุดคือ 25 เมตร โดยรองรับนักท่องเที่ยวได้เนี่ย 44 คน แล้วก็จะมีที่สำหรับกัปตันควบคุมเรืออีก 2 คน พร้อมระบุว่าเขาเป็นเรือดำน้ำท่องเที่ยวสันทนาการที่มีให้บริการเพียงแห่งเดียวในภูมิภาค โดยมีเรือดำน้ำท่องเที่ยวแบบนี้อยู่ 2 ลำ จากทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยมีอยู่แค่ 14 ลำ อยู่ที่นี่ 2 ลำแล้ว ส่วนสภาพอากาศเมื่อวานนี้มีรายงานว่าก็แจ่มใสดี มีลมแรงเล็กน้อย แต่ใต้น้ำเขาบอกว่าน้ำใสและทัศนวิสัยดี ก็เป็นคำถามที่ต้องสอบสวนกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตัวเมืองตากอากาศฮูกาดาเนี่ยอยู่ห่างจากกรุงไคโรไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 400 กิโลเมตรนะคะ ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งของอียิปต์ ปีที่แล้วสนามบินเมืองนี้เนี่ยบันทึกสถิติคนที่เดินทางมาที่สนามบินถึงกว่า 9 ล้านคนด้วยกัน และเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเองก็เพิ่งจะเกิดเหตุเรือท่องเที่ยวของนักดำน้ำในทะเลแดงอับปาง เป็นอีกเมืองหนึ่งอยู่ใต้ลงไปจากฮูกาดาอีกนะคะชื่อว่ามาซาอาราม ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 4 คนและสูญหาย 7 คน ก็จะได้ยินข่าวแบบนี้เรื่อยๆในทะเลแดงเรือของนักดำน้ำก็ดีเพราะว่าเป็นจุดดำน้ำที่ได้รับความนิยมเนาะแล้วก็เป็นเรือท่องเที่ยวทั่วไป
ครับ
เกิดไฟไหม้เองก็ดีเป็นเหตุที่ได้ยินมาเรื่อยๆ ก็เป็นคำถามที่สะท้อนกลับไปที่รัฐบาลอียิปต์ว่าทำไมถึงมีปัญหาเรื่องของการควบคุมมาตรการความปลอดภัยค่อนข้างเยอะ
ครับด้วยความที่ซินแบดเขาเคลมว่าเป็นเรือดำน้ำสันทนาการแห่งเดียวในภูมิภาคเนี่ยก็ทำให้ได้รับความนิยมมากจากนักท่องเที่ยวนะเขาจะทำเป็นลักษณะของจัดทัวร์เป็นแบบ day trip อะคุณผู้ชม 60 กว่าดอลลาร์สหรัฐเกือบเกือบ70 ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ลักษณะของเรือดำน้ำคือไม่ได้ไปขึ้นที่ท่าเรือเลย แต่ว่าเขาจะมีเรือเป็นแบบคล้ายๆกับสปีดโบ๊ทรับจากท่าเรือแล้วไปส่งที่เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่กลางทะเล แล้วถึงจะไปลงเรือดำน้ำแบบภาพที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วลงไปใต้น้ำเนี่ยประมาณแค่ 40 นาที หลังจากนั้นพอลงไป 40 นาที ชมความงดงามเสร็จปุ๊บอันนี้ครับพอลงไปปุ๊บขึ้นมาปั๊บก็จะขึ้นมาบนแพลตฟอร์ม แล้วก็ต่อเรือสปีดโบ๊ทกลับไปที่ฝั่งอีกครั้งหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาลักษณะของการขายทัวร์แบบนี้ในพื้นที่เนี่ยก็ได้รับความนิยมเยอะมากนะแล้วก็มีคนจองคิวกันเยอะมาก เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ แต่ทีนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องของคำถามตามมาเรื่องของมาตรการความปลอดภัยแล้วว่ามีการบำรุงดูแลรักษาอะไรมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เพราะว่าให้บริการทุกวันเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวบางคนบอกว่านั่งอยู่ตรงหน้าต่างที่เขาบอกว่าดูปะการังอยู่เนี่ยก็จะมีข้างนอกเขาจะมีใช้วิธีให้อาหารล่อปลามา
ใช่
แต่มีรายงานเหมือนกันมีคนให้สัมภาษณ์กับ BBC บอกว่าเห็นเหมือนแบบมีนักดำน้ำคืออยู่ดีๆเรือเคลื่อนอยู่แล้วก็หยุดนิ่ง แล้วก็มีนักดำน้ำว่ายอยู่ข้างนอกแล้วเหมือนกับ พยายามทุบอะไรสักอย่าง เหมือนกับอาจจะมีความขัดข้องแต่เขาไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นข้อมูลจากน่าจะปีที่แล้วนะคะ
ครับโอ้เดี๋ยวต้องติดตามสาเหตุกันต่อนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่